ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ FC ทั้งช่องธาดาพารวย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆน้องๆ ที่น่ารักทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ขยับหามุมก่อน สวัสดีนะคะ น้องๆ ที่น่ารักทุกท่าน เพื่อนๆทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีนะคะ นี่ก็กลับมาหาอีกแล้วค่ะ ได้เลขดีเลขเด็ดมาบอกน้องๆอีกแล้ว ชุด3ตัวนะคะน้องๆ ชุด3ตัว2ตัวค่ะ งวดวันที่16กันยานะคะ ชุด3ตัวฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ เพื่อนคะตกหนักมากเลย โทรศัพท์ คลื่นไม่มีเลยค่ะ ฝนตก โทรทัศน์ก็ดูไม่ได้ สัญญาณไม่เข้า ฝนตกมานิดหน่อยก็เป็นแล้ว สัญญาณไม่มี สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆ น้องๆ มีชุด3ตัวนะคะ เตรียมสมุดปากกา หรือไม่ก็จำไว้นะคะ ไว้เสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ วันนี้วันที่11แล้วนะ ใกล้วันจะออกแล้วค่ะ ใกล้แล้ว ออกวันเสาร์นะคะ น้องๆค่ะ เลยออกวันเสาร์ เลยออกวันเสาร์ ชุด3ตัวบนกับชุด2ตัวล่างนะคะ น้องๆค่ะ ทางนั้นฝนตกบ่ค่ะ น้องๆค่ะ ทางนี้ตกหนักมากเลยเพิ่งหยุดค่ะ สัญญาณโทรทัศน์ไม่มีได้ดูเลยค่ะ น้องๆค่ะ <coughs> ชุด3ตัวบน ได้มาก็มาลงให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ค่ะ ยังเห็นมีขายเยอะแยะเลย ไม่ค่อยอยากซื้อฉลาก ก็ต้องซื้อเนาะ เพราะอย่างอื่นมันอั้นเนี่ย ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลมันไม่อั้นเนาะน้องๆเนาะ ชอบเราก็หาซื้อไว้ก่อนเลยค่ะ น้องๆค่ะ มีชุด3ตัวนะคะ มี332นะคะ น้องๆค่ะ จดไว้นะ 332 514ค่ะ 3ตัวนะคะ 332 514ค่ะ ให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมนะ 332 514ค่ะ น้องๆค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้แล้ว น้องๆชอบก็หาซื้อไว้เลยค่ะ ไอก็คอกแคกๆฝนตกบ่อยๆไอก็คอกแคกๆร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์ หน้าฝนนี่แหละค่ะน้องๆค่ะ ชุด3ตัวนะคะ332แล้วก็514นะคะน้องๆชอบก็หาซื้อไว้เลยนะคะพรุ่งนี้นะคะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะหยิบจับไว้สักใบนะคะน้องๆค่ะ เผื่อมีโชค3ตัวให้เรานะคะไม่แน่นะคะน้องดูนะ ชุด3ตัว ค่ะ332 514ค่ะ ชุด2ตัวก็มี38 86 14 37นะคะน้องๆค่ะ น้องๆชอบชุดไหนน้องๆก็หาซื้อไว้เลยนะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินรัฐบาลไว้นะคะฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ทางช่องสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ชุด3ตัวบน ลอตเตอรี่นั่นแหละค่ะชุด3ตัวนั่นแหละ332 514ค่ะ เลขสวยมากนะคะ514ค่ะน้องๆ332กับ514สวยค่ะ ให้น้องไว้เสี่ยงซื้อฉลากนะคะพรุ่งนี้ไปหาซื้อได้เลยค่ะ สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะน้องๆค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางนะคะน้องๆค่ะ เป็นเพียงแนวทางให้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ เลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะน้องๆค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ทางช่องก็มานำเสนอให้น้องๆไว้ไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ นะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านน้องๆชอบก็หาซื้อไว้นะคะ ไม่ชอบน้องๆก็ผ่านนะคะเลขสวยนะคะงวดนี้นะคะ ดูอีกรอบนะคะ332 514 38 86 14 37ค่ะ ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ติดสักใบสองใบก็ไม่เสียหลายนะคะน้องๆค่ะ เพื่อมีโชคให้เรานะคะ เพื่อมีโชคมีลาภใหญ่ให้แป๊บเดียวแล้วก็มีเงินใช้กันนะคะน้องๆค่ะ ชุด3ตัว2ตัวน้องๆก็ได้แล้วก็อย่าลืมนะคะ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไว้ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ซื้อไว้เลยค่ะ ยังไงก็เผื่อมีโชคเนาะน้องๆเนาะ ทางนี้ก็ฝนตกเพิ่งหยุดนะคะน้องๆตกหนักมากเลย ตกหนักจนสัญญาณโทรทัศน์ก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ ดับ ขอบคุณน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมให้นะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านเนี่ยค่ะ ใจดีมากๆเลยทุกท่านเลยที่เข้ามารับชมช่องให้ป้าขอบคุณมากๆนะคะน้องๆค่ะ เพิ่มการดูเพิ่มการติดตามขอบคุณมากค่ะน้องๆที่น่ารักทุกท่านนี่แหละ ที่เข้ามาดูช่องให้ป้าป้าก็ขอบคุณหลายๆค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะ น้องๆค่ะ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยเด้อจ้ะ ป้าก็ขอบคุณหลายๆค่ะน้องๆที่น่ารักทุกท่านนี่แหละ ป้าก็มีกำลังใจถ้าน้องๆดูคลิปให้ป้าก็มีกำลังใจ หาหวยหาเลขมาบอกน้องๆอีกนะคะน้องๆค่ะ อย่าลืมไปเสี่ยงซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไว้เด้อค่ะน้องๆค่ะ เพื่อมีโชคมีลาภให้นะจักใบสองใบเด้อค่ะน้องๆค่ะ332 514 2ตัวก็มี38 86 14 37นะคะน้องๆ เสี่ยงดวงไว้เผื่อมีโชคให้เรานะคะน้องๆที่น่ารักทุกท่านนี่แหละ เพื่อนๆที่เข้ามารับชมนี่แหละค่ะขอบคุณมากๆนะน้องๆค่ะ ทางช่องก็มีแค่นี้นะคะน้องๆค่ะเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ